สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม พับจี นะฮะตอนนี้เราก็มาเล่นด้วยกันสี่คนนะครับพร้อมที่จะมาล่าแชมป์กันแล้วถ้าพร้อมแล้วไม่ต้องการเสียเวลานะครับไปกันเลยครับ
Ready
ลุย บอกเลยงานนี้มีขายขำ
เอาละครับสวัสดีวันนี้เรามาพบกับสตรีมเมอร์มือหนึ่งนะครับ
พูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแต่เริ่มแล้วเมื่อกี้
เปิดช่องให้คนอื่นได้อย่างเกลียด
เปิดหน้าเจ้าของช่องอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เออมันรีไวท์
นี่ไง
map ใหม่เปล่าวะ
อย่าแหลมอย่าแหลมมาแบบใหม่เหรอหน้าตามันเปลี่ยนไปเหรอ
เออตรงนี้ไม่เคยเห็น
เฮ้ยภาพ ภาพมันสี
พูดไปนี่เขินเลยนะคนอื่นเขาบอกไอ้เหี้ยเขาอัพกันตั้งนานแล้ว
<laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้ว
ไม่ได้เล่นอะไรกันนาน
ตับเยอะอ่ะกูงงอ่ะ
มันแปลกๆวะ
เราลงไหนอะ
คืออะไรวะคุณ
สวยสวยสวย
อยู่ตรงต้นไม้ที่มันมีหินอะ
มันยิงเราใช่ไหม
ไอ้เหี้ยกูมี
เจ็บมาก
เอเค
อ๋อ
กับ ไอ้นี่วะ เฮ้ยใครไอ้ต่อโดนยิงยับเลยอะ
เหี้ยมันมัน อ๋อโหดจังวะ
กูไม่มีสโคปว่ะ ห้องตายเหรอไอ้สัตว์
เรียบร้อยกูจอง
แม่
ไอ้เดี๋ยวกูช่วยกูช่วย
กูจองเมนหนึ่งกูจองศาลาหนึ่ง
วิ่งสไลด์แม่งวิ่งสไลด์ได้เหรอ
เฮ้ย ไอ้ต่อมันนี่มานี่มันยิงผ่านทะลุบ้านมาด้วยนะ
จองศาลาหนึ่ง
<laughs> สาลาก็มา
ไอ้เหี้ย
โอ้โหล้มว่ะ
เฮ้ยไปไปไปชุบไปชุบไปชุบเดี๋ยวกู cover ให้
เฮ้ยนั่นแน่
เดี๋ยวกูอ้อมม
หวยชุบจนเปียกอ่ะกูบอกเลยเกมเนี้ยไอ้สัตว์
มาแล้วนะชิด
ข้างหน้าวะเห็นแล้ว เอ้ย โอ้
โอ้ยเฮีย
เข้าบ้านไปแล้วไอ้ต่ออยู่ในอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ลงปะ
<laughs> หมดดี
ที่เกมอะไรวะเนี่ยไอ้สัตว์
เรียกเรื่องลำย่อยไง
รอห้องสามนาทีเล่นเล่นเกมครึ่งนาทีอ่ะ
เออเขาเรียกว่าซ้อม
ที่เราซ้อมโดดร่ม
เออเราโหลดยังไม่ตรงเลยเหี้ยโดนไปไหนก็ไม่รู้นี่แหละการซ้อมของกูการเล่นจริงประสบการณ์สอนให้เราเก่งเองลูกเอ้ย
เราเล่นเหมือนวินวินรถตู้อะทำรอบ
อ๋อทำรอบ
ยิ่งรอบเยอะยิ่งรวย
<laughs>
อ๋อ
เมื่อกี้แม่งลืมเปลี่ยนเป็น เป็นเบิร์ดไอ้เหี้ยกระสุนยิงทีละลูกทีละลูก
เวอร์เวอร์อ้างอ้าง อ้างอ้าง
เออ
ยิงไม่ออกไอ้หน้าหนังไก่
กูบอกแล้วกูหาจุดอ่อนเจอแล้วอ่ะกำจัดจุดอ่อนวะ
เป็นเบอร์
คติประจำใจของผมเว้ยฝันให้ไกลไปให้ถึงเกิดเป็นคนต้องสู้เกิดเป็นไก่ต้องชนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเด็กคนนั้นไอ้เด็กเหี้ย
เฮ้ยโดดโดดโดดเดี๋ยวก่อนดิกูตามใครดีวะ
เนี่ย
ไอ้น้ำใครน้ำ
ตามมึงอะตามมึงอะแบ็คพิกเซล
รอเฮีย
จุดไหนจุดไหน
โดดไหม
อยู่ไหน อยู่ไหนอะ หรือเราเราอยากไปรับรับโชคที่บูตแคมป์วะมันคือการซ้อมดีๆ
ไหนดีวะ รับโชคเหรอ
เออมันคือการ
มึงต้องลงแล้วนะ
กูอยากเล่นนานๆไอ้เหี้ย
มึงต้องลงแล้วเนี่ย
มันคือการซ้อมเว้ย
รับโชครับโชคจริงไงสัตว์
เออ
โอ้โห
กดชิปอะกูดิ่งยาวๆอะ
เหี้ยต่อไปไกลวะ
เฮ้ยมันพี่บ้านบ้านตรงข้ามมีคนนะ
ปืนอยู่ไหน
เฮ้ยเหี้ย อ๋อ กูในบ้านมีซ้ำแล้วกูโดน ซ้ำ
โอ้โห
แล้วเนี่ยมันตาย
โอ้ กูลืมเปลี่ยนโหมด
เออใครรอดแล้วมั้งอะไอต่อรอดอยู่ปะ
ดีนอนอยู่เนี่ย
ด้านไหนที่มันมีอะไรนะไปไปนันอะ
นี่ไง
ไปน่านอะ
เนี่ย
อะไรไง
ไหนวะอยู่ตรงไหน
ก็ลงดิงามบินดิ
เนี่ยอยู่เนี่ย
อยู่ไหนแล้วอภัยนั่น
มันรู้สึกว่าเอามันหายไปแล้วจะได้อยู่ตรงเนี้ย เห็นปะเอ้ยนี่ว่ะจัดไปกูตาม
เราเราแยกเล่นไง ซ้ายขวาบนล่างสี่คน
เออ
โอบยิงทุกตี้ที่ขวางหน้าแล้วเราก็มาเจอกันที่บูทแคมป์
อืม
โอ้โห <laughs> ยุทธวิธีเหี้ยอะไรวะเนี่ย กูบอกเลยว่าแบบเอ้ยตายทีเดียวหมดตีอีกเหมือนเดิม
<laughs> เป็นอย่างนั้นมากกว่าจะรวมตัวกันที่ล็อบบี้อีกรอบ
เออ เออรวมตัวล็อบบี้น่าจะง่ายกว่าวะ ไปไปไป อยากเจอพวกไก่อ่อนวะ
โอ้มึงลง
ชิบหายเข้าบ้านมากูด้วย
ชิบหาย กูลงผิดไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าต่อยกู ไปแล้วกูไปแล้วกูหนีก่อนละ
ตามหลังไม่มีคนอ่ะรอแป๊บ
ยูหลบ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 
ไอ้เหี้ยมันเก็บของไม่ขึ้น
วิ่งแบบดิจิตอล ฮะ
เก็บละ
เฮ้ย
ยังไม่มีของเลยวะ
สู้ๆไปเพื่อน
กูโดนละ
เฮ้ยมันรถอะไรอ่ะ มันได้รถแล้วเหรอ
มาได้คุยสัตว์กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ยังยัง
แม่งได้แม็ก้มาแต่ได้กระสุนมาแต่ไม่ใช่ของปืนนะไอ้เหี้ย
โอ ย
ไอ้อาร์อยู่
รถปืนใคร
อู้ เจ็บมันเจ็บไอ้เหี้ยกูน็อกว่ะเลือดน้อยไม่มี
ต่อบ้านตรงข้ามอ่ะ
ต่อสายมือนะมันอยู่ตรงที่กูโดนยิงอ่ะ มาแล้วมาแล้ว สวย มาอีกมาอีกตัว
เฮ้ยซ้ายซ้าย
ขวา ต่อหลังเออ
target ของคนอื่นเขาแค่แบบ สี่ต่อสี่อะเรา
เออขอหนึ่ง
สี่ต่อหนึ่ง
<coughs> ขอหนึ่งพอ หนึ่งก็แบบถือว่าแชมป์แล้วอะโลกูอะ โดดเลยครับโดดเลยครับ เอากูตามต่อนี่หว่า
โดดเองเลย
เออโอ้ไม่ชำนาญอะดิ
โหดจานะ
ไม่ได้นานแล้วอะไก่อ่อนอยู่อะไก่อ่อนรอสอนขันของจริงกูอะ
นั่นน่ะขวามือมีเอ้ยมันลงหมู่บ้านนะ
กูไม่น่าโลภ ปืนอยู่ไหนวะ
อื
เหี้ยไม่มีปืนละ
ม
โมโลทอป
เอารู้รู้รู้ อี เอ็ม สิบหกไอ้สัตว์ปืนขยะ เจอปะเจอปะ
มัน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 ฉีกซ้ายไปนะคือมันฉีกออกซ้ายเออนั่นแหละ
เฮ้ยกูโดนกูโดน ใครยิงกูวะ
มันปืนกระโหลกอะ กระโหลกก็เฮียแล้วไอ้สัตว์กูจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูยิงอยู่กูยิงด้านหลัง
อ๋อ อ๋อ มันจะตามกูแล้ว
assist assist
ตายหนึ่งแล้วเว้ยสัตว์
โคตรยะ
สวยงาม
คุณได้ปืนเหี้ยโคตรดีดเลยสัตว์
ปืนไม้ไง
ปืนมา เออใครอะ ใครเล่นใครเล่น
กูเองยิงเรียกแขก <laughs> ยิงเรียกแขกอ่ะ
ตอนเป็นซีโฟเลย
เฮ้ยใครโจมตีเราเล่นกูเองนี่แหละ เรียกแขกเรียกแขก
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
ไปเดี๋ยวพี่เรามาหาตามเสียงกระสุน
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เฮ้ย
โอ้โห
มามา
รอยับเลยอ่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบตรงสะพานเหรอ
ตรงกูเลยเพื่อนตรงกูเลยตรงกูเลย
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
ตรงกูเป๊ะๆเลย มันดาวหนึ่งมันดาวหนึ่งชาร์จเลยมันชุบเพื่อนอยู่ หัวสะพาน
เฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยปืนดีดมันมา
เออวิ่งวิ่งวิ่งไปทางนั้นอะเพื่อนไอคนที่รอดใต้สะพาน วิ่งไปแล้วมองขวา
เออ งามนั่นแหละ
ตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไปขวาขวาขวา
ขวา นั่นแหละ มึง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 ไม่เอมเหรอ <laughs> มึงหายิบเลยเหรอ
โอ้โห
เอ้ยมันดาวอ่ะ
สวยสวยสวย
君はヒーローになれる。
กูว่าน่าจะอยู่ในไอ้ปราสาทมั้ง ไอ้ลูนลูนอะ เฮ้ยกูเจอแล้วแม่น้ำ
เอออันนี้มันมีบอทด้วยนี่หว่า
แม่น้ำไหนวะ ทิศไหนไม่พูดเลยอะ
น็อกน็อก
น้ำนายไงสัตว์
ตายแล้ว
น้ำนายเหรอ
เออแม่น้ำนายอะ ไก่อ่อนแล้วเจอกูสอดขันหน่อยไอ้อามระวังนะฝั่งนั้นมีคนอยู่ เดี๋ยวกูอ้อม
โอ้แม็กหมดว่ะเฮียลืมไป
เรียบร้อ ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
แม็กมันหมดอ่ะ
ไม่
ข้างหน้ากูเลย
บอกแล้วเหลือกระสุนอยู่สอง เอาแล้วครับ ตัวท็อปของเรา นี่
ฆ่าตัวตายเลย
ลืมบอกด้วยซ้ายวะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> เห็นก่อนอะเห็นก่อนแต่ยิงไม่ตายอะ
เห็นก็ ปืนแม่งดีดเป็นบ้าอะไรเหี้ยกูต้องไปตั้งยังไงวะเนี่ย ขออืมขอครบตีสักตาเลยเนาะพอในตานี้แชมป์หลังสังหรณ์เขาเขาว่างั้น
เล่น
เนี่ยเราเล่นยังไม่ออกจากหมู่บ้านแรกเลยสัตว์
เล่นละ
<laughs> หรือเราต้องมารวมกลุ่มมันให้เร็ววะรวมแบบก้อนขี้อ่ะเนี่ยหมู่เขาเรียกว่าหมู่บ้านแคมปิ้ง
ไม่มีคนเหมือนลงใกล้ๆแล้ว
กูไง
แต่ Sanhok มีบอทนะ
โอ้ได้เอเคแล้ว
เฮ้ยเอซีโดน
เออใครใคร
เอ้า อะไรวะ ไอ้กูยิง เต็มแม็กเลยไม่ล้ม
เราเล่นแบบทหารไงวิ่งเป็นเส้นเดียวกันอบล้อม
อยู่หน้าต่างขวา ไม่มีตัวอื่นด้วยเปล่าวะทำไมมันเหมือนมีเสียงกระสุนจากที่อื่นวะ
กูยิงอยู่ด้านหลังอะ
มันไม่ตายปะ
มันยังอยู่ในบ้านอยู่เลย
ออกแล้วออกแล้วไม่ก็เพื่อนมันมา ผมเพื่อนแม่งมาอย่างไวอ่ะหรือมันไปแล้ววะ
ไม่อยู่แล้ววะ
มันมันไปมันไปแล้ว กูยิงโดนนั้นหนึ่ง
อยู่ตรงไหนอะ
อยู่อยู่ถัดมาอีกอะ
เอาเห็นแล้วแล้วร้อยแปดห้าหลังต้นไม้
มันไปแล้ววะ
เนี่ยวิ่งเป็นงูเลยว่ะ
มันไปอย่างไวอ่ะ เหี้ย
เฮ้ยบ้านมีตรงข้ามมี
เหรอแป๊บนึงนะ
ตรงนี้ตรงนี้อย่างงี้ร้อยยี่ห้าร้อยยี่ห้า
เดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อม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 แป๊บนึง
ร้อยยี่ห้าไอ้บ้านหลังเล็ก ร้อยยี่ห้าร้อยยี่ห้า
บ้านหลังเล็กไหนวะ
บ้านกระต๊อบเล็กลึกสุดอะ
ข้างหลังซ้ายเออเพื่อน
เสียงใครวิ่งมาวะ
ดูข้างกัน
บอท
โอ้หลังบ้าน
ยิงไม่ขึ้นสโคปเลยเนี่ยเอ้ย
โอ้ไม่บอดว่ะร้อยห้า
มาไม่ทันวะ
กูมาไม่ทันวะ เฮ้ยเอายิงกูเหรอ ไอ้เหี้ยกูตกใจ ไอ้เหี้ย กูเจอสายลับไอ้เหี้ยสายลับสองหน้า
อ่ามั้ง
เออ
โยวัทราบ
สายลับสองหน้า
ลอย
แบด
โอเคครับคุณผู้ชมฮะเป็นไงบ้างครับกับเกม พับจี นะฮะกับ จะเรียกว่าอะไรนะตี้สุดฮาก็ได้นะเพราะว่าเราจะไปกันไม่ถึงไหนนะออกจากหมู่บ้านแรกได้ก็บินไปหวันเหมือนเดิมมาเล่นขายขำจริงๆนะถ้าทุกคนชื่นชอบนะครับอย่าลืมฝากกด Like กดแชร์กด Subscribe และกด Like คนละหนึ่งไลค์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรากับช่อง Gola Game นะฮะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย